ไม่คุ้นกับสถานที่นิดนึงคือ ผมเนี่ยมาเดี่ยวในห้องน้ำเนื่องจาก ข้างใน ร้อนมาก ร้อนที่สุดนะครับ วันนี้เรื่องที่เราจะมาเดี่ยวกันนะครับ คือหัวข้อเรื่องที่เราจะมาเดี่ยวงานกฐิน ทุกคนต้องไปงานกฐินอยู่แล้ว เคย คุณเชื่อทุกคนต้องเคยไปขอของกินฟรีที่งานกฐินอยู่แล้ว แต่ก่อนนะครับ นี่คือห้อง stream ใหม่ของผมครับ Water room มันคือห้องน้ำห้องน้ำจริงๆ ฝักบัวอยู่นี่เลยนะครับผมจะคิดว่านี่เป็นไม้แล้วกันครับ คือนะครับเรื่องก็อยู่ว่าผมเนี่ย <coughs> ไปงานกฐิน แล้วคือผมจะมาเล่าเรื่องกฐินที่ราชบุรีให้ฟังนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนนะครับ คือราชบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย อย่างเช่นเมียนมาเข้ามาอยู่เยอะมากนะครับ คือ ทุกๆงานกฐินเนี่ยกฐินวัดสนามชัยเนี่ยคุณไปเลือกเลย สมมติงานกฐินมีคนอยู่100 คน คุณไปดึงคน3 คนมา2 คนเป็นคนไทยอีกคนนึงจะเป็นพม่าทันทีนะครับ ก็นะครับด้วยความที่ว่านะครับ แถวเนี้ยมันเป็นโรงมะพร้าวจะมีชาวเมียนมามาอยู่เยอะนะครับ ซึ่งเป็นแรงงานถูกกฎหมายมั่งนะครับ เข้าประเทศมามั่งนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกกฎหมายเนาะนะครับ ก็มันก็แล้วแต่คนนะครับ ผมก็ไม่สามารถไปสัมภาษณ์ก็ได้นะครับเข้าเรื่องกันเลยครับ <coughs> คือผมเนี่ยไปกฐินที่เนี่ยมา3 ครั้งแล้วนะครับ กฐินครั้งแรกที่ผมไปนะครับ เอาอย่างนี้ก่อนคือผมเนี่ยไปจัดกฐินนะครับ เอาก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บจะหลานะครับ ไปกินได้ครับอยู่ที่วัดสนามชัยนะครับถ้วยละ30 กว่าบาทนะครับ ไม่แพงอร่อยนะครับ แล้วก็คือวันนี้ผมเอา ก๋วยจั๊บไปแจก แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมเอาก๋วยจั๊บไปแจกนะครับ แล้วก็ผมก็เดินดูทั่วๆนะครับ สิ่งที่ผมเจอเลยก็คือการแต่งตัวนะครับ คือพูดเอาก่อนนะครับ คือ ชาวพม่าเนี่ยเขาอะแต่งตัวเรียบร้อยมาก ผมชื่นชมนะคือเขาเนี่ยค่อนข้างเคารพสถานที่ครับ สไตล์การแต่งตัวของคนพม่าเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผม มานะครับ คือ คนพม่าส่วนใหญ่เขาจะแต่งตัวนี้หนึ่งถ้าเกิดเป็นผู้ชายนะเขาจะใส่หมวก อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่แมส นะครับ แล้วเขาก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่ม แล้วเขาก็ใส่เสื้อเสื้อเขาจะแขนยาวนะครับ เป็นเสื้อยาวถึงตรงนี้เลยนะ คือนะครับ อาจจะด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนที่เคารพสถานที่นะ เป็นคนที่พูดเพราะนะครับเขาก็เลยใส่เสื้อแขนยาวยาวมากนะ คือข้างในยังมีเสื้อแบบนี้อีกตัวหนึ่งครับ แต่บางคนนะ บางคนใส่จีบางคนนะใส่ผ้าเป็นผ้าให้ผ้าขาวม้าเป็นผ้าขาวม้าที่บอกเลยว่าสวยมากนะผมอยากได้นะเป็นผ้าขาวม้าแบบลายดำแดงที่แบบสวยอ่ะเป็นลายไทยแบบสวยแล้วแบบ มันต้องแพงแน่ๆบางคนถักกันเอาเองนะนี่เขาจะแต่งตัวมานี้ นี่ เขาจะใส่ผ้าอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ไปเดินงานกฐินนะครับจริงๆอ่ะเขาใส่กางเกงยีนข้างในตัวนึงด้วยนะครับคือถ้าเกิดล้มไปเนี่ยไม่ต้องกลัวเห็นนะคือเขาใส่กางเกงข้างในตัวเป็นเกงบอลบ้างเกงยีนบ้างแต่ส่วนใหญ่คือเขาจะแต่งตัวค่อนข้างเรียบร้อยนะ ซึ่งนะครับมาคราวนี้เรามาดูที่ฝั่งว่าผู้หญิงครับเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยคือผมว่าชื่นชมนะชื่นชมเอาจริงผมชื่นชมเลยนะคือเขาค่อนข้างเคารพสถานที่นะครับเขาเนี่ยจะแต่งตัวให้แบบเป็นชุดประจำชาติเขาชุดประจำชาตินะเขาก็คือประมาณคล้ายๆชุดไทยแต่เป็นชุดไทยที่แบบ ปกติชุดไทยมันจะวางอย่างนี้ปะไม่แต่ถ้าเกิดเป็นของเมียนมาคือเขาจะมาถึงตรงนี้โชว์ข้างหลังต้นคอประมาณนี้ นะแค่นิดเดียวนะครับแล้วก็มีผ้าขาวม้านะครับ ม้วนผมแล้วก็เอาปิ่นปักผมปักเอาไว้ครับแค่นั้นเองนะครับซึ่งสวยมาก สวยเอาจริงการแต่งตัวของเมียนมานี่คือเป็นอะไรที่สวยมากครับ อ่ะ เข้าเรื่องกันต่อเลยครับเรื่องอย่างการแต่งตัวครับก็คือเขาก็เดินเดินไปนะครับก็ <coughs> ซึ่งผมเนี่ย ไม่ช่วยแจกนะไม่ช่วยแจกเลยผมเดินหาของกินของกินหลักๆที่ผมเล็งก็คือน้ำ หอยทอด แล้วก็ ขนมหวานขนมหวานนี่ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่งกมากคือ เอางี้เอาแค่น้ำก่อนน้ำโค้กนะน้ำโค้กถ้าเราซื้อเนี่ยแก้ว5 บาท10 บาทมันจะประมาณนี้ใช่ไหมแต่กฐินแก้วนี้แก้วช็อต อึกเดียวก็หมดคืออึกเดียวก็หมดแล้วนะก็ มาถามว่ามันคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มนะแต่จริงคือมันฟรีไงมันฟรีจะไปหยิบเมื่อไหร่ก็ได้กินหมดอึกนึงไปหยิบเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งนะครับงานกฐินที่วัดสนามชัยนี่คือผมไม่ค่อยจดจำรายละเอียดมากเท่าไหร่นะแต่มา เรามาดูนะครับกฐิน วัดโคกหรือเปล่าผมจำชื่อวัดไม่ได้นะขออภัยด้วยนะอ่ะคือกฐิน ผมจำชื่อวัดไม่ได้นะกฐินวัดนั้นนะซึ่งนะครับเป็นกฐินที่แบบดีมากคือ หนึ่งเลยมันล่มสองนะครับคนเยอะใช่คนเยอะมาก เยอะมากๆแถวยาวมากๆหนึ่งนะครับ คือเอาจริงนะเวลาผมเดินกฐินเนี่ยผมไม่ชอบอย่างหนึ่งเลยคือแถวนะครับแถวแบบ ยาวมากคือแล้วมันไม่ค่อยเป็นระเบียบอ่ะสมมุตินี่นะครับนี่คือล็อกอาหารล็อกอาหาร ล็อกอาหารโรงเรียนอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้คนจะต่อแถวตรงๆนี้ป่ะแต่ถ้าเป็นงานกฐินมันจะเบียด40 องศานี้แล้วก็ต่อไปเรื่อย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  ซึ่งบอกเลยว่า มันเป็นอะไรที่เดินยากมากนะ มันต่อกันเรื่อยเป็นฟันฉลามเนี่ยแล้วคิดดูจะเดินยังไงแทรกนะครับแทรกเขาก็มองแบบ คนที่ต่อแบบมองแบบ เอาง่ายคือรู้สึกไม่ดีอ่ะนะครับ คือเอาง่ายคือผมอยากจะเป็นหยานอ่ะครับกด42ฟึบ เนี่ยแม่งเลยนะครับคือมันเป็นที่น่ารำคาญนะเอาจริงแล้วอ่ะการต่อแถวเนี่ยเอาจริงนะ คือ ผมว่าจัดระเบียบดีกว่านะครับ แบบต่อแถวเนี้ยเขียนออเดอร์เอาไว้นะครับเขียนออเดอร์เอาไว้นะครับอยากสั่งอะไรเขียนออเดอร์ไว้ให้คนประกาศชื่อคนไม่ต้องต่อแถวไปนั่งรอสมมติว่าแถวที่หนึ่งคนที่หนึ่งนายอานนะครับเอาก๋วยเตี๋ยวหมูไปนะครับก็ไม่ต้องต่อแถวนะก็เหมือนเรียกโรงพยาบาลว่าไม่ต้องต่อแถวดีกว่าหนึ่งเลยข้อดีคือมันประหยัดนะครับสองมันไม่อึดอัดยิ่งสถานการณ์โควิดนี้ต่ออึดอัดไม่ได้นะครับ สามนะครับคือ มันจะไม่มีการหยิ่งกันมันจะไม่แบบมีการแบบเดินชนกันเนี่ย คิดดูดิคือ งานกฐินคุณจะเห็นอิงแมไรเดอร์ มือหนึ่งถือน้ำไม่ใช่ดิมือขวาผมถือน้ำ มือซ้ายถือ ขนมจีนข้างบนขาหมูมีน้ำจิ้มบางอันก็ไม่มีแต่ส่วนใหญ่ไม่มีขาหมูแล้วก็นิ้วก้อย โรตีอย่างเงี้ย ไม่มีแก้ว ไม่มีแก้วไม่มีอะไรเลย ถืออย่างเงี้ยแล้วแถมนั่งกิน การ หาที่นั่งกินในวันกฐินเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมาก เอาจริงนะ ผมเชื่อเลยว่ากฐินเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของการกินค็อกเทลของฝรั่งคือค็อกเทลนี่คืออะไรต้องบอกก่อนว่าค็อกเทลเนี่ยคือปาร์ตี้ของฝรั่งที่ไม่มีเก้าอี้ต้องยืนกินต้องยืนกินนะครับคือบอกเลยมันทรมานมากนะครับคือลำบาก ลำบากเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนโลกก็โลกนะครับโลกมาก คว้าอะไรที่อยากกินได้คว้านะครับ อ่ะก็เราต้องอย่างเงี้ยแล้วก็กิน แล้วคือตอนต่อแถวเนี่ยก็มีคนมากินข้างๆอยากกินอีกพอผมได้ขาหมูไปแล้วอ่ะตอนนั้นผมต่อแถวขาหมูคืออย่างเงี้ย ก็มีอีป้าคนหนึ่งนะกินขาหมู อร่อยดูก็อร่อยพอผมได้ขาหมูเสร็จผมก็ปูทำงานเลยอยู่ข้างๆปูขาหมูอันนี้มันดีมันดีแล้วปู มันดีกินยั่วกันกินยั่วคนที่ต่อแถว กินยั่วไปกินยั่วไป นั่นแหละ อ่ะแล้วคือ กฐินที่วัดที่ผมจำชื่อไม่ได้มันก็จะมีประมาณนี้นะส่วนกฐินผมเพิ่งไปวันนี้อะไรเนี่ยเห็นปะเกงยีนยังอยู่เลยนะครับบอกก่อนนะผมใส่เข็มขัดโรงเรียนนะคือไม่ได้จะตึงหรือเกงอะไรคือ เข็มขัดหายนะผมทับเข็มขัดหายก็เลยต้องใส่อันนี้ก่อนนะครับอ่ะกฐินวัดนี้เป็นกฐินวัดหลักหกบอกเลยวัดหลักหกนี้กฐินนี่บอกเลยว่าคนเยอะมาก อ่ะอย่างแรกเลยที่คุณจะเห็นคือ การแต่งตัวของพม่าและไทยแยกกันอย่างชัดเจน ชัดเจนขนาดไหนคือ ผมอยู่บนดาวอังคารมองมายังรู้เลยคนไหนพม่าคนไหนไทยคือคนพม่าเนี่ยเขาแต่งตัวเรียบร้อยมาก คือเขาเป็นคนที่แต่งตัวแบบเรียบร้อยเหี้ยเรียบร้อยไปไหนอ่ะคือเอาอีกนะผมว่าพม่าเนี่ยเป็นคนที่น่าเคารพมากเลยนะคือเขาแต่งตัวเรียบร้อยอ่ะ เรียบร้อย ผ้าขาวม้าปิดถึงตาตุ่ม ใช้คำว่าตาตุ่มเลย แล้วไม่นับไปพวกแบบลูกมงลูกไม้ที่มันลากลงไปกับพื้นนะคือแบบสวยนะแล้วก็เสื้อแขนยาวถึงนี่เป็นผู้หญิงบางคนก็ใส่เสื้ออย่างนี้ใส่เสื้อลายไทยเสื้อจีพอเสื้ออะไรมากนะครับแล้วก็แต่ลายสวยมากนะลายสวยสวยมากนะครับ เป็นชุดประจำชาติครับแล้วก็บางคนนะครับก็ทาธนาคารรู้จักไหมแป้งธนาคารแป้งสีเนื้อเนื้อนะที่เขาจะมาทา แล้วแต่ลายบางคน create วาดเป็นลาย นะครับบางคนแบบรีบปัดอย่างนี้เลยผมเคยทานะเอาอย่างนี้นะแป้งธนาคารนี่ดีนะทาแล้วมันหน้าขาวขึ้นมันช่วยให้หน้าเรียบเนียนนะมันทำมาจากต้นธนาคารชนิดนึงนะเข้าเรื่อง <coughs> แล้วคือนะครับผมก็เดินเดินไปเจอผู้หญิงกลุ่มหนึ่งนะครับไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่สาวเป็นป้านะ คือเอาสาวสาวก่อนนะเอานี้นะคือในวัด เสื้อ เสื้อปกติเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ป่ะแต่ในวัดในวาเสื้อเอวลอย เอวลอยลอยลอยไหนลอยมาถึงนี่เลยนะมันลอยถึงนี่อีกนิดนึงก็จะเห็นแล้วนะคือในวัดในวา เสื้อลอย เสื้อเอวลอยเอวลอยถึงนี่อยู่อย่างนี้ รอหอยทอดนะคือแบบผมนึกในใจ เราถูกสอนมาตลอดนะให้ในวัดในวาแต่งตัวให้เรียบร้อยแต่นี่ในวัดเสื้อเอวลอย ลอยมาถึงนี่เลยนะครับแล้วก็ใส่เสื้อคลุม เพื่อนะครับเข้าเรื่องต่อนะครับคือในวัดในวาใส่เสื้อคลุมแล้วมันจะมีคณะดนตรีอยู่คณะหนึ่ง ผมขอใช้คำว่าคณะรถแห่ คือไม่มั่นใจเขาเรียกอะไรคือมันเหมือนเป็นแบบรถแห่งานเนี้ยนะครับก็จะมีคนร้องข้างบนรถใช่ปะทีนี้เพลงที่เขาร้องไฮไลท์มากเพลงที่เขาร้องคือเพลงอะไรรู้ไหม What's Your Hair Zombie นะครับหน้ากากอีกาดำร้องแหละแต่คือจริงๆแล้วเนี่ยเวอร์ชันดั้งเดิมของเพลง What's Your Hair เนี่ยหรือเพลง Zombie เนี่ยเวอร์ชันดั้งเดิมเป็นผู้หญิงร้องครับ มันจะมีท่อนหนึ่งนะ What's your hair your hair zombie zombie เอ๊ะเอ๊ะอ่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 ะแบบตกใจอ่ะจินตนาการ ผมเนี่ยค้นหาเพลง What's Your Hair ต้นฉบับผมเนี่ยต้องเป็นคนที่ฟังต้นฉบับแล้วค่อยมาฟังแบบดัดแปลงครับจินตนาการผมนั่งอยู่อาม่านั่งอยู่ข้างๆ What's your hair zombie อ่ะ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 ผู้หญิงร้องอ่ะอ่ะอ่ะทุกคนไหมอาม่าผมให้หันมามอง ม่าผมถามดูอะไรฟังเพลงเพลงอะไรคันหูเหรอ โอ้คันหูนี่อายุบอกอายุได้เลยเนี่ยคันหูนะครับคือแบบ What's your hair นะครับและคิดดู ในวัดในวา What's your hair ผู้หญิงคนหนึ่งร้อง What's your hair ทำนองมันจะหมอลำหมอลำนิดนึงแบบ มันจะมี beat อะ beat ที่แบบไม่เหมือน What's your hair อันเดิมอะ What's your hair แบบต้นฉบับนะ beat มันเป็นเหมือนเสียง beat เบสอะแต่อันเนี้ยมันเหมือนเพิ่มกลองเข้ามา What's your hair เขาแต่อย่างนี้เห็นเลย What's your hair in your hair zombie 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 เอ๊ะเอ๊ะอ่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 ะ เชื่อปะทุกคนในงานกฐินน่ะหันมามองเขาหมดเลย อ่ะอ่ะอ่ะ ผมมองเงี้ย ปู่ผมก็มองแบบ อะไรวะ ใช่คือมันงงมากผมบอกเลย เพลงคันหูวัดซีโยแฮหรือเพลงอะไรก็ได้ที่มันมีเสียงอาอาอานะครับห้ามเปิดในวัดในวา เปิดอะไรถ้าเกิดจะเปิดจริงๆผมแนะนำเพลงนี้เลย ฟอเรนเอาฟอเรนแม่งเลยง่ายดี ง่ายมากฟอเรน ฟังเพลิน ฟังเพลินดีฟอเรนฟังตอนไหนก็ได้ ยิ่งฟังตอนเล่น ROV ยิ่งมีกำลังไม่ว่าคุณจะเล่นตัวอะไรคุณก็จะเปิดเพลงฟอเรนแล้วคุณก็จะมีพลังขึ้นอันนี้เรื่องจริงไปลองทำดูนะครับ อ่ะเข้าเรื่องต่อ คือ มันเป็นอย่างนี้ หลังจากร้องเพลง Your Hair เสร็จมันมีเพลงท่อนมันก็เป็นเพลงรถแห่ทั่วไปครับก็เป็นเพลงแบบมันๆอ่ะหมอลำเนี่ยที่แบบนักร้อง อะไรที่แบบ แห่หน้าเขาใช้กันที่มีคนเต้นหน้าหนักเนี่ยครับก็ประเด็นคือผู้หญิง เสื้อเอวลอยมี10 กว่าคนเต้นท่าแบบ อือหือ อือหือใช้คำว่าอือหือคือไม่สามารถเต้นให้ดูได้จินตนาการภาพอะไรแบบ เนี่ย เจ้าพื้น แล้วก็โดดในวัดในวาเสื้อเอวลอยเต้นอย่างนี้อย่าดราม่าครับอย่าดราม่าอย่าดราม่าอย่าตะโกนลงครับผมไม่อยากโดนอะไรอย่างนี้แค่มาบอกให้ฟังเฉยๆนะครับแค่มาเล่าประสบการณ์นะแค่มาเล่าประสบการณ์นะคือแบบในวัดในวา เสื้อเอวลอยแล้วเต้นแบบ กูเป็นผีกูตามกลับบ้านให้ดูแบบ นะครับก็เอาจริงนะคือแต่งตัวไงก็คือแล้วแต่เขานะผมเนี่ย สนับสนุนนะเอาจริงเนี่ย คือแต่งตัวไงก็คือแล้วแต่เขาเป็นสไตล์เขาแต่งแล้วมีความมั่นใจก็คือแล้วแต่เขาแต่คืออันนี้มันต้องดูกาลเทศะนิดนึงนะคือในวัดในวาเสื้อเอวลอยอ่ะ นะครับขนาดฝรั่งใส่บิกินี่เดินเข้าวัดยังห้ามเลยแต่ เสื้อเอวลอยอ่ะนะเสื้อเอวลอยเอาจริงนะ คือมีเสื้อคลุมก็คลุมไปนะครับแต่คือมันเป็นในวัดอ่ะเข้าใจได้ผู้หญิงเขาก็อยากสวยแต่คือ ในวัด เสื้อเอวลอย เอวลอยนะครับ เอวลอยตัดกลับไปที่ชาวพม่านะครับ เขาเดินอย่างนี้นะเขาเดินอย่างนี้มีเป็นผู้หญิงพม่าเขาเดินอย่างนี้ มือนึงถือ ขนมเปียกปูนเดิน แต่งตัวเรียบร้อยมาก เรียบร้อยแบบ legendary อ่ะคือผมชอบเลยไหมผมชอบงานศิลปะที่แบบอยู่ผ้าถุงเขาอะผ้าขาวม้าหรือผ้าถุงเนี่ยนะครับคือมันเป็น ผ้าขาวม้าบ้านเราเนี่ยเป็นตารางแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บตารางสีฟ้าสีดำสีขาวสลับกันนั่งนะแต่คือผ้าขาวม้าของแบบชาวพม่าเป็นผ้าขาวม้าเกรดไมลิสติกผ้าขาวม้าดำลายทองแล้วไม่ใช่ทองแบบไม่ใช่ทองแบบทองแก่กาแล้วเป็นทองที่แบบสะท้อนกันแดดมันจะแบบเหลื่อมอะนึบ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  ปะด้วยเพชรปลอมที่สวยมาก สวยอ่ะ มันคือมันสวยอ่ะ คือผมอยากได้อะ อันนั้นคือผมอยากได้ ไม่เอามาใส่ ผมเอามาโชว์ มันสวยนะ มันสวยมากนะครับ คือชื่นชมนะ เอาจริงๆแล้วเขาอนุรักษ์บ้าน เขาอนุรักษ์วัฒนธรรมของเขาได้ดีเลยนะ เอาจริงแล้ว แล้วคือเข้าเรื่องต่อนะครับ คือการพูดการจานะครับ คนไทยกับคนพม่าไม่เหมือนกัน ยิ่งคุณไปร้านขายของชำนะ แตกต่างเลย คุณไปร้านขายของชำนะครับ คนไทย อะไร เอาอะไร 10 บาท ประมาณนั้น เสียงเขาจะ monotone นะครับ เขาจะ monotone monotone แบบ ไปเลย แต่ถ้าเกิดเป็นพม่าครับ เสียงเขาจะแบบเรียบร้อย เขาจะดูแบบเรียบร้อย นุ่มๆ สมมุติว่าผมจะพูดอะไร สวัสดีครับ เอาอะไรครับ นุ่ม เสียงนุ่มมาก ฟังแล้วรู้สึกเพลินอะ ฟังแล้วแบบ สบายใจนะครับ คือแบบ สวัสดีครับ เอาอะไรครับ อันนี้ไม่มีนะครับ เอา อันนี้เขาเรียกว่าอะไร อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย คือแบบ ถ้าเป็นคนไทย เอาอะไร ตรงนี้ เอาตะปูไป เบอร์ 10 ไม่มี ไม่มี เอาเบอร์ 10 ไป คืออย่างเงี้ย คือมัน แต่ถ้าเป็นพม่าคือแบบเสียงเขานุ่มอ่ะ แล้วเขาค่อนข้างที่แบบสำรวมอ่ะ เขามีมารยาทอ่ะ คือดีอ่ะ ดี เอาจริงนะ ถ้าเกิดพ่อผมเนี่ย พ่อหรือครอบครัวผมอะ อยากให้ผมมีเมียขยัน ให้ผมเลือกผู้หญิงพม่านะ เขาขยันมากนะ เอาจริงแล้วอะ โดนด่าขนาดเขาก็ไม่เจ็บนะครับ คือเขาเป็นคนที่ขยันนะ อันนั้นคือคำว่าเก็บหอมรอมริบได้เลยนะครับ คือเขาเป็นคนที่ขยันนะครับ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ไม่มีอะไร มาเดี่ยวเฉยๆนะครับ ก็ขอโทษที่ลงคลิปช้านิดนึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ